สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่โชว์รูมขายท่านสาขาบางบอนครับวันนี้ผมมีรถมานำเสนอเพื่อนๆหนึ่งคันเป็นรถยอดฮิตติดกระแสมากนะฮะกับตัวนี้ฮะ Honda Civic FD ครับเพื่อนๆครับตัวนี้ไม่เน้นเชนไฟท้ายแปดเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับรายละเอียดต่างๆนะครับถูกใจแน่นอนนะครับรับชมคลิปได้เลยตอนนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับก็มาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลยฝากระโปรงหน้าเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆครับสีใสๆบางๆเลยนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมโลโก้เป็นโครเมียมนะครับเพื่อนๆครับชุดไฟหน้าส่องสว่างเป็นของเดิมโรงงานทั้งสองโคมตัวนี้เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยและไฟตัดหมอกสามารถใช้งานได้ปกติจากโรงงานนะครับเพื่อนๆครับติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาต่อกันที่ด้านข้างรถนะเพื่อนๆนะด้านข้างรถเริ่มที่ล้อแม็กก่อนเลยจะเป็นล้อแม็ก Honda เดิมนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะเพื่อนๆนะรัดด้วยยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับเป็นยางของโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสอง ครับเพื่อนๆครับดอกเน้นๆเลยนะครับต่อมาครับมาที่หูกระจกกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวประดับอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะและประตูนะครับประตูบานเดิมเลยฮะประตูเดิมๆจากโรงงานทั้งสองบานเลยฝั่งนี้เดิมแน่ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับแล้วต่อมาที่ด้านท้ายรถนะเพื่อนๆนะ ด้านท้ายรถไฟท้ายเมนเชนแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสวยลงตัวสุดๆเลยสำหรับ Honda Civic ตัวนี้นะครับจะมีโลโก้ Civic แปะไว้ที่ด้านซ้ายแล้วก็มี เลขเครื่องยนต์เนี่ย รุ่นของเครื่องยนต์นะครับขออภัยเป็นรุ่นของเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งจุดแปด i VTEC ติดอยู่ที่ด้านท้ายด้วยนะครับโลโก้ Honda เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับส่วนด้านท้าย ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายของผู้โดยสารนะครับเพื่อนๆครับประตูด้านหน้าประตูด้านหลังนะครับเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับเพื่อนๆครับได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนต่อมาครับเพื่อนๆครับเรามาดูห้องผู้โดยสารภายในกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารนะครับเพื่อนๆครับเริ่มจากคอนโซลหน้าก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับคอนโซลหน้านะเพื่อนๆนะสวยใสไร้รอยจริงๆนะครับถึงรถปี สองพันสิบ นะคอนโซลหน้ายังสวยใสไร้รอยอยู่เลยเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยครับเพื่อนๆครับต่อมาครับมาเป็นวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวแอร์จะเป็นแอร์ออโต้เดิมๆจากโรงงานเลยเย็นสบายหายห่วงตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆครับต่อมาครับมาดูกันที่พวงมาลัยพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับเพื่อนๆครับมีรอยถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับเพื่อนๆครับและตอนนี้ครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนะเพื่อนๆนะดูดีมากๆเลยตัววัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลนะครับเพื่อนๆครับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น โล ต่อมาครับเพื่อนๆครับมาดูกันที่ตัวเบาะนะเพื่อนนะตัวเบาะสวยๆใสๆเลยฮะเพื่อนๆครับมีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆครับสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับตัวเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะจะมีรอยตามการใช้งานนิดหน่อยจริงๆครับต่อมาครับเพื่อนๆครับเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลย ต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยครับเพื่อนๆครับจะมองเห็นได้ชัดเลยว่าค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนๆครับตัวเบาะหนังสีดำไม่ขาดไม่ชำรุดด้านหลังแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้จะมีที่พักพิงแขนมาให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ตรงที่ประตูทั้งสองฝั่งจะมีที่ล็อกเด็กให้นะครับเพื่อนๆครับกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับเพื่อนๆครับต่อมาครับเพื่อนๆครับเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ โอเคครับเพื่อนๆครับก็มาดูกันที่ห้องเครื่องยนต์นะเพื่อนๆนะตัวนี้เป็น Honda Civic ปี สองพันสิบ นะครับเพื่อนๆครับมาด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เอ บี เอส มีให้ครบ Airbag มีให้ครบนะครับเพื่อนๆครับฝากระโปรงสติกเกอร์ของโรงงานอยู่ครบทุกตัวนะครับเพื่อนๆครับคันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แบตเตอรี่ผมดูแลให้ และคันนี้ผม warranty เครื่องยนต์และเกียร์หกเดือน ห้าพัน โลเช่นกันนะครับเพื่อนๆครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับก็ได้ชมรายละเอียดรอบคันกันเรียบร้อยแล้วนะครับกับตัวนี้ฮะ Honda Civic FD ปี สองพันสิบ ท้ายไฟเหลี่ยมนะเพื่อนๆนะรุ่นนี้ยอดนิยมมากๆนะครับเพื่อนๆครับผมขอเสนอราคาที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ได้เกินได้ล้นได้เหลือเลยนะครับเพื่อนๆครับผ่อนอยู่เพียง สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับเพื่อนๆครับรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อพวกเราได้ที่นะครับคาร์แอคชั่นบางบอนนะครับผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันได้เลยนะครับสามารถแคปจอนะตอนนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับและช่องทางติดตามของเราอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ Facebook นะครับ Car Action บางบอน YouTube เราก็มีเช่นกันนะครับ YouTube Car Action บางบอน Channel และ TikTok นะครับเพื่อนๆครับ TikTok Car Action บางบอนเรามีไลฟ์สดกันทุกๆวันนะครับเพื่อนๆครับถ้าหากสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อมานะรับทนรับรถทันช่วงสงกรานต์แน่นอนนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้ฮะผมขอย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งกับ Honda Civic FD ปี สองพันสิบ Gear Auto ตัวนี้ผมสนนราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียง สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าหากสนใจนะครับอย่ารอช้าสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้และวันนี้ขอบพระคุณมากๆและสวัสดีครับ